กลับมาพบกับครูนะครับ ในช่วงการสรุปนะครับ ในเรื่องของมนุษย์คู่แรกและการตกในบาปนะครับ จากสื่อที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะครับ พระเจ้านะครับทรงมี ความรักให้กับมนุษย์นะครับ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้มนุษย์เห็นถึงความรักของพระองค์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ การที่ มนุษย์คู่แรกนะครับ นั่นคืออาดัมและเอวานะครับ หรืออีฟเนี่ย ได้ทำผิด ต่อสิ่งที่พระเจ้าได้ทรง อยากให้มนุษย์ได้เกิด การนบนอบนะครับ และการเชื่อฟังพระเจ้านะครับ เพราะพระองค์ก็ทรงอยากให้มนุษย์เนี่ยได้เห็นถึงความที่มนุษย์ ถ้าอยู่ใน ระเบียบ มีความนบนอบ นะครับ มนุษย์ก็จะไม่เกิดความวุ่นวายนะครับ ในการวุ่นวายนั้นก็เนื่องมาจากถ้าทุกคน ทำอะไรตามใจชอบไม่ใช่การไม่ทำอะไรด้วยความอิสระนะครับ แต่การที่ทำอะไรตามใจตนเอง โดยไม่คำนึงถึงว่าสิ่งนั้นมัน ผิด สังคมเกิดความวุ่นวายแน่นอนนะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของ เอ่อเรื่องของการที่มนุษย์คู่แรกตกในบาป เพราะเอ่อในไบเบิลเนี่ยได้ใช้ว่าปีศาจมาล่อลวง แต่สำหรับครูแล้วครูก็นำเนื้อหานี้นะครับมาใช้เป็นเชิงเปรียบเทียบให้นักเรียนเห็นว่าถ้าการที่ นักเรียนนะครับจะเป็นเหมือนอาดัมและเอวาก็คือ ถูกปีศาจนั่นก็คือ ความ โลภ ความพึงพอใจ ความ ที่มี ไม่มีสติในการที่จะยั้งคิด ข่าวนะครับ ที่เราได้ฟังได้ดูนะครับ ที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้ หลายๆข่าวเลยครับ เป็นข่าวที่เป็นการทำร้ายนะครับ ในระหว่างเพื่อนมนุษย์ก็คือคนกับคนด้วยกัน และ หลายๆเรื่อง เป็นเรื่องที่เราฟังแล้วว่า มันดูเหมือนเล็กน้อยนะครับขับรถผ่านกันไป นะครับ มองหน้ามองตากัน ยังไม่ทันที่จะ ลงไม้ลงมือหรือมีการพูด ด่าทอกัน แต่ก็มีว่าเกิดเหตุการณ์คือเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง A ไม่ยอม B B นะ พูดออกมา ตะคอก ตวาด ว่ามองหน้าหาเรื่องหรือ เอาเท่านี้นะครับ นี่คือยกตัวอย่าง แค่นี้ครับ ก็มีการทำร้ายกัน หนักสุดก็คือฆ่ากันตาย ถ้าเราลองคิดไตร่ตรองอย่าง ผู้ที่มีการศึกษานะครับ นักเรียนคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหมครับ ทุกคนนะครับกว่าจะเติบโตมาได้ กินอาหาร ใช้วันและเวลา ผ่านความทุกข์ความสุข ผ่านความเจ็บความป่วย ความแข็งแรงการเจริญเติบโต แล้วต้องมาตายด้วยเรื่องแบบนี้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ครูนำมาใช้เป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ แต่ในที่สุดแล้วนะครับ อาดัมและเอวาเนี่ยเขาทำผิดนะครับ และตามเนื้อเรื่องนะครับ ที่นักเรียนได้ดูกันไปในการสอนของครูในครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองเนี่ย ถ้านักเรียนได้ดูจนจบนะครับ ในเรื่องพระเจ้าสร้างโลก สร้างอาดัมและเอวา ถ้าเขาไม่ขัดขืน ในสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกไว้ เป็นกติกามารยาทนะครับ มนุษย์คู่แรกของเราก็อาจจะยังอยู่บนสวงสวรรค์นะครับ หรือแม้แต่เราเนี่ยนะครับ แต่ตรงนี้มันก็คงเกินปัญญานะครับ ในความเป็นมนุษย์ของเราที่จะคิดได้ กลับเข้ามาที่เนื้อเรื่องตามไบเบิลนะครับ หรือพระคัมภีร์ทางศาสนาคริสต์กันต่อว่า แต่เมื่อเขาทำผิดไปแล้วนะครับ ทั้งอาดัมและเอวาเนี่ย ก็คือถูกพระเจ้านะครับ ขับไล่ออกมาจากสวนเอเดน สวนสวรรค์ ต้องออกมาใช้ชีวิตนะครับ เป็นมนุษย์ปกติ เพราะว่าในสวนเอเดนเนี่ย พระเจ้าเนี่ยได้เนรมิตนะครับ ผลมงผลไม้ ตอนนั้นยังไม่มีการเอ่อคนกินสัตว์นะครับ ทุกอย่างก็คือเป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นมิตรกัน เป็นเพื่อนกัน อยู่ในสวนเอเดนนะครับ แต่เมื่ออาดัมและเอวาทำผิด ก็ต้องถูกนะครับให้ออกมา ต้องมาเผชิญชีวิตใช้ชีวิตนะครับ ถ้าภาษาพุทธก็คือออกมาเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา มีเจ็บมีป่วย มีสุขมีทุกข์ ในที่สุดก็ตายนะครับ ตามเนื้อเรื่องที่นักเรียนได้ฟังครูพูดไปในข้างต้น มีลูกมีหลานนะครับ สืบทอดมา แต่ในบทสรุปนี้ท้ายสุดเลยนะครับ พระเจ้าได้ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงส่งพระบุตรลงมาบังเกิด แล้วก็ไถ่บาปให้มนุษย์ ให้มนุษย์ได้คืนดีแล้วก็กลับไปอยู่กับพระเจ้าในสวงสวรรค์ นั่นก็คือองค์พระเยซูเจ้า และความเชื่อทางศาสนาคริสต์นะครับ เราเกิดครั้งเดียว เมื่อเราเสียชีวิตไปตายไปเนี่ย เราก็จะอาจจะต้องไปชดใช้บาปกรรมทุกศาสนามีนะครับ เพราะทุกคนคงไม่ได้เป็นนักบุญเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องไปชดใช้บาปกรรมที่แต่ละคนได้กระทำในความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะศาสนาไหน อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวของครูด้วยนะครับ แต่เมื่อชดใช้ความผิดบาปนั้นแล้ว ทางพุทธก็มีใช่ไหมครับ ตกนรกไปแล้ว เมื่อตกไปแล้วก็คือได้ไปขึ้นสวรรค์ ถ้าทำบุญไว้มากนะครับ ไปเป็นนางฟ้า ไปเป็นเทพบุตรเทพธิดานะครับ หรือถ้ายังมีเวรกรรมอยู่ทางพุทธนะ ก็เวียนว่ายตายเกิด แต่ของคริสต์นะครับ เมื่อได้ชดใช้บาปนะครับ ที่ได้กระทำไปแล้ว ซึ่งเราใช้คำว่า เอ่อ เป็นวิญญาณที่จะต้องเข้าไปอยู่ในไฟชำระนะครับ นรกของเรามีอยู่เท่านี้